สวัสดีม.5 ทุกคนนะครับลูกสำหรับคลิปนี้นะครับลูกก็จะเป็นเนื้อหานะครับแรกของเรื่องที่เราจะเรียนในระดับชั้นม.5 นะครับในภาคเรียนที่ 2 นี้นะครับ ในส่วนของหน่วยแรกนะครับจะเป็นเรื่องของระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกนะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่อง การรับรู้และการตอบสนองนะครับของสัตว์บางชนิดนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเราก็ไปดูกันก่อนเลยนะครับว่าในส่วนของ ระบบประสาทนะครับ มีไว้ทำไมนะครับมีประโยชน์ยังไงทำไมสิ่งมีชีวิตนะฮะถึงจะต้องมีระบบประสาทนะครับ หน่วยนี้นะครับลูกเราจะเรียนกันอยู่ทั้งหมด5หัวข้อหลักๆนะครับก็คือการรับรู้และการตอบสนองของสัตว์นะครับอันนี้เราจะพูดกันในคลิปนี้นะครับจากนั้นก็เป็นโครงสร้างและการทำงานของเซลล์ประสาท อันนี้ก็จะมีอยู่2คลิปนะครับถัดมาคือศูนย์ควบคุมการทำงาน ของระบบประสาทของคนนะครับการทำงานของระบบประสาทแล้วก็เรื่องสุดท้ายคืออวัยวะรับความรู้สึกนะ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ระบบประสาทมีไว้ทำไมนะครับแน่นอนว่าในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับจะต้องมีการเอาตัวรอดนะครับซึ่งการเอาตัวรอดนะครับหรือการดำรงชีวิตอยู่นั้นนะครับสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการตอบสนองนะครับต่อสิ่งเร้าอย่างเช่นในภาพนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า ภาพนี้เนาะ เห็นไหมครับเมื่อเราอยู่ในสภาวะอากาศที่ร้อนนะครับเราก็จะมีการตอบสนองใช่ไหมครับโดยการอาจจะใส่เสื้อผ้าที่เบาบางใช่ไหมครับแล้วร่างกายเราก็จะมีการตอบสนองเนาะอย่างเช่นมีเหงื่อออกมากขึ้นนะครับเพื่อระบายความร้อนนะครับหลอดเลือดบริเวณผิวหนังขยายตัวมากขึ้นอัตราการเต้นของหัวใจก็จะต่ำลงอะไรเงี้ยนะครับ รวมถึงเราก็จะพยายามทำกิจกรรมต่างๆน้อยลงใช่ไหมครับเพื่อลดความร้อนของร่างกายในกรณีนี้นะครับสิ่งเร้าก็คือสิ่งเร้าภายนอกใช่ไหมก็จะเป็นความร้อนนะครับส่งผลให้เกิดการตอบสนองขึ้นมาเช่นเดียวกันครับภาพข้างล่างนี้นะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าอุณหภูมิใช่ไหมครับเปลี่ยนแปลงไปอุณหภูมิต่ำมากๆเนี่ยนะครับร่างกายเราก็จะมีการตอบสนองอีกแบบหนึ่งอันเนี้ยสิ่งเร้าเรียกว่าสิ่งเร้าภายนอกหรืออย่างเช่นภาพนี้ครับที่ น้องหมาตัวนี้ใช่ไหมครับมีการน้ำลายไหลนะครับการที่เขาน้ำลายไหลได้เนี่ยนะครับก็เกิดจากการที่เขามองเห็นสิ่งเร้าใช่ไหมครับสิ่งเร้าในที่นี้คืออาหารจากนั้นก็ผ่าน อวัยวะรับความรู้สึกใช่ไหมที่อวัยวะรับความรู้สึกก็จะมีเซลล์ประสาทรับความรู้สึกนะครับกรณีอาจจะผ่านตาผ่านจมูกอะไรเงี้ยนะครับจากนั้นสัญญาณนั้นก็จะถูกส่งไปยังศูนย์กลางของระบบประสาทใช่ไหมครับ แล้วก็ศูนย์กลางของระบบประสาทเนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปที่หน่วยตอบสนองให้เกิดการตอบสนองในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือระบบประสาทนะครับ ทีนี้นะครับลูกการตอบสนองนะครับของสิ่งมีชีวิตเราพูดไปแล้วว่าเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าซึ่งสิ่งเร้านั้นมีทั้งภายในแล้วก็สิ่งเร้าภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในกรณีของสิ่งเร้าภายในร่างกายเนี่ยนะครับลูก ก็อย่างเช่น เอนไซม์ต่างๆในร่างกายใช่ไหมครับอย่างเช่นตอนเที่ยงใช่ไหมใกล้เที่ยงนักเรียนก็จะเริ่มหิวข้าวใช่ไหมครับเพราะว่ามีการหลั่งเอนไซม์ออกมามากขึ้นนะครับหรือความดันเลือดนะครับปริมาณน้ำตาลในเลือดพวกนี้คือสิ่งเร้าภายในซึ่งกระตุ้นให้เกิดการตอบสนองได้เหมือนกันอีกอันหนึ่งก็คือสิ่งเร้าภายนอกที่เราพูดไปนะครับเพราะนั้นครับภาพรวมนะครับหรือองค์ประกอบในการรับรู้และการตอบสนองของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มจากหน่วยรับความรู้สึกใช่ไหม ซึ่งหน่วยรับความรู้สึกก็จะมีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในในกรณีที่หน่วยรับความรู้สึกภายนอกก็อย่างเช่นอะไรบ้างครับตาใช่ไหม หู จมูก อะไรอีกครับ ลิ้นแล้วก็ ผิวหนังใช่ไหมพวกนี้คือ อวัยวะรับความรู้สึกจากสิ่งเร้าภายนอกนะครับส่วนภายในก็อย่างเช่นพวกต่อมต่างๆอวัยวะต่างๆใช่ไหม จากนั้นครับสัญญาณจากหน่วยรับความรู้สึกนี้นะครับก็จะถูกส่งต่อไปยังเซลล์ประสาทรับความรู้สึก นะซึ่งเซลล์ประสาทรับความรู้สึกนี้ก็อยู่บริเวณอวัยวะต่างๆใช่ไหมครับจากนั้นก็ส่งไปที่หน่วยประมวลผลนะครับถ้าในสัตว์ชั้นสูงอย่างพวกเราใช่ไหมครับก็คือสมองนะ ในสัตว์ที่มีวิวัฒนาการต่ำกว่าหน่อยก็อย่างเช่นเป็นปมประสาทอะไรเงี้ยนะครับเสร็จแล้วครับก็จะส่งสัญญาณครับไปยังเซลล์ประสาทสั่งการเพื่อ ไปกระตุ้นหน่วยปฏิบัติงานใช่ไหมครับให้เกิดการตอบสนองขึ้นในรูปแบบต่างๆนั่นเองอันนี้คือองค์ประกอบการรับรู้และการตอบสนองของสิ่งมีชีวิตนะครับ ซึ่งการตอบสนองนะครับของสัตว์เนี่ยถูกควบคุมด้วยระบบอยู่2ระบบนะครับก็คือระบบประสาทแล้วก็ระบบต่อมไร้ท่อซึ่งระบบประสาทเนี่ยจะถูกควบคุมนะครับหลักๆคือด้วยสัญญาณไฟฟ้านะครับเพราะนั้นก็จะเกิดขึ้นเร็วตอบสนองเร็วแล้วก็สิ้นสุดเร็ว อีกกรณีหนึ่งครับก็คือการควบคุมด้วยระบบต่อมไร้ท่อหรือสารที่ระบบต่อมไร้ท่อสร้างออกมาแล้วเราคุ้นเคยกันดีนะครับก็คือคำว่าฮอร์โมนนั่นเอง อันนี้นะครับลูกการตอบสนองจะเกิดขึ้นได้ช้ากว่าระบบประสาทนะครับแต่จะมีผลต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่าเนาะซึ่งในม.5 เทอมนี้นะครับเราจะเรียนทั้ง2เรื่องนะครับก็คือระบบประสาทตอนนี้จากนั้นก็จะเป็นเรื่องระบบต่อมไร้ท่อโอเคนะครับ ทีนี้มาดูในกรณีของสัตว์อื่นบ้างในสิ่งมีชีวิตอื่นๆบ้างนะครับว่าเขามีระบบประสาทในรูปแบบไหนมีการตอบสนองยังไงนะครับ ภาพแรกนะครับลูกก็จะเป็นภาพของฟองน้ำใช่ไหมซึ่งเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยเขาสามารถรับรู้และตอบสนองได้เอง ฟองน้ำเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับ เป็นสัตว์นะ แล้วเซลล์ยังไม่มีการ รวมกันเพื่อพัฒนาเป็นเนื้อเยื่อนะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นแค่เซลล์เซลล์เดียว เนาะ เพราะฉะนั้นเขาสามารถรับรู้ได้ตอบสนองได้นะครับ แต่เขาจะไม่มีเซลล์ที่ทำหน้าที่ประสานงานระหว่างเซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นแต่ละเซลล์เขาก็จะตอบสนองในรูปแบบของเขาเองนะครับ ถัดมาครับลูกก็จะเป็นไฮดรา ไฮดราเนี่ยนะลูกเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกนะครับที่เริ่มมีระบบประสาทใช่ไหมซึ่งระบบประสาทของไฮดราเนี่ยจะเป็นระบบประสาทแบบร่างแห โอเคนะหรือ nerve net นะครับ nerve ก็แปลว่าประสาทอะไรเงี้ยนะครับ net ก็แปลว่าตาข่ายโอเคเนาะ ถัดมาครับลูกคือระบบประสาทของพวกพลานาเรียนะพลานาเรียหรือพวกหนอนตัวแบนนี่นะครับลูกเขาจะเริ่มพัฒนาโครงสร้างบางอย่างขึ้นมาครับเกิดจากการที่เซลล์ประสาทมารวมกันเป็นกลุ่มนะครับเกิดเป็นปมขึ้นมา อันนี้เรียกว่าปมประสาทนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าถัดจากปมประสาทเนาะก็จะมีเส้นประสาทครับยาวลงมานะครับเส้นประสาทที่ยาวลงมาเนี้ยนะครับเราเรียกว่าเส้นประสาท ใหญ่นะครับอยู่บริเวณด้านท้องของร่างกายเรียกว่า nerve cord นะครับแล้วก็มีเส้นประสาทที่เชื่อมระหว่าง nerve cord นะครับอันนี้คือเส้นประสาทตามขวางหรือ transverse nerve นะครับสังเกตนะครับความแตกต่างระหว่างไฮดรากับพลานาเรียไฮดราเนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสมมาตรรัศมีเป็นแบบ สมมาตรของร่างกายเป็นแบบรัศมีนะครับหรือ radial symmetry เพราะนั้นมันจะไม่มีศูนย์กลางของระบบประสาท นะครับ เห็นไหมร่างแหสารต่อกันไปเลยนะครับแต่พวกที่มีสมมาตรแบบด้านข้างก็คือแบ่งได้ครั้งเดียวสมมาตรได้เนี่ยนะครับอันเนี้ยจะเริ่มมีปมประสาทที่ด้านหน้าของร่างกายเพราะนั้นการตอบสนองครับของไฮดรากับพรามิเซียมก็จะต่างกัน เนื่องจากว่าไฮดราเนี่ยเขาไม่มีศูนย์กลางของระบบประสาทนะครับการตอบสนองของเขาจะตอบสนองแบบไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะครับแล้วก็สามารถเขาเรียกว่าอะไร รับรู้ได้ทั่วทุกส่วนของร่างกายแต่ในกรณีของสัตว์ที่มีปมประสาทเนี่ยนะครับเช่นไฮดราเนี่ยการตอบสนองเขาจะมีทิศทางที่ดีกว่านะครับแล้วก็แยกแยะสัญญาณประสาทได้ดีกว่าโอเคนะ สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการสูงขึ้นครับอย่างเช่นไส้เดือนดินแมลงกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเริ่มพัฒนาโครงสร้างที่เป็นปมประสาทขึ้นมาหรือเราอาจจะเรียกแบบรวมๆว่าสมองนะครับเห็นไหมแล้วอย่างไส้เดือนดินก็จะมีปมประสาทใช่ไหมครับอยู่บริเวณทุกข้อทุกปล้องเลย เห็นไหมครับ ถัดมาพวกแมลงก็เช่นเดียวกันนะครับ มีปมประสาทขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับที่เรียกว่าสมองกุ้งก็เหมือนกัน แล้วก็มีปมประสาทอยู่บริเวณข้อป้อง จากนั้นก็มีเส้นประสาทนะครับเชื่อมออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์พวกนี้ครับการตอบสนองเขาจะมีประสิทธิภาพกว่าพวกไฮดราเนาะโอเค เพราะวิวัฒนาการของระบบประสาทมากขึ้น มีศูนย์รวมศูนย์ในการคัดแยกข้อมูลนะครับ แล้วก็ควบคุมสั่งการนั่นเองโอเคนะพวกหอยพวกหมึกนะครับ ก็มีปมประสาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีปมประสาทอยู่หลายที่ด้วยนะครับ อย่างเช่น ในภาพนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีทั้งปมประสาทที่บริเวณหัวใช่ไหมมีปมประสาทที่บริเวณฟุตนะครับ หรือเท้า แล้วก็มีปมประสาทอยู่ในอวัยวะภายในด้วยเนาะ คำถามนะครับ อยากจะรู้ถามนักเรียนว่านะครับ อันนี้ในใบกิจกรรมก็มีนะ การที่พลานาเรีย ไส้เดือนดินนะครับ แมลง กุ้ง และหอยเนี่ย มีปมประสาทอยู่บริเวณหัว มีผลต่อการรับรู้และการตอบสนองอย่างไร นะครับ เป็นยังไงครับ การที่มีปมประสาทอยู่บริเวณหัวใช่ไหมครับ ก็จะทำให้มีการรับรู้ต่อสิ่งเร้านะครับ ที่มีประสิทธิภาพกว่าใช่ไหมครับทำให้เนื่องจากสัตว์เหล่านี้นะมีการเคลื่อนที่ไปด้านหน้าใช่ไหมหัวก็เลยรับสิ่งเร้าได้ก่อน การตอบสนองก็มีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูว่าแล้วดาวทะเลล่ะ มีระบบประสาทเป็นยังไงนะครับ ดาวทะเลนะครับ จากภาพนี้เราจะเห็นว่า ระบบประสาทของดาวทะเลนี่เป็นแบบวงแหวนนะครับ มีเส้นประสาทวงแหวนอยู่ตรงนี้เห็นไหม จากนั้นก็มีเส้นประสาทแยกออกไปตามแนวรัศมีนะครับของร่างกายเขาโอเคนะ ระบบประสาทของดาวทะเลก็จะเป็นแบบวงแหวนนะครับ หรือ nerve ring นั่นเองโอเคเนาะ ในสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ และมนุษย์เนี่ยระบบประสาทจะพัฒนาไปมากนะครับ เราจะ มีโครงสร้างที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนกว่านะครับ ในกรณีของพวกเรานะครับ รวมถึงพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังด้วย ก็ระบบประสาทลูกก็จะมีตั้งแต่เห็นไหมครับ ที่เรารู้จักกันดีใช่ไหมคะในภาพนี้ใช่ไหมก็ดูเห็นไหมมีสมองใช่ไหมครับ ต่อจากสมองลงมาครับก็คือไขสันหลังใช่ไหม จากนั้นครับที่สมองนะครับก็จะมีเส้นประสาทใช่ไหมครับที่เชื่อมออกจากสมองเนาะควบคุมอวัยวะบริเวณใบหน้า พวกนี้ก็คือเส้นประสาทสมอง แล้วที่ไขสันหลังใช่ไหมครับก็จะมีเส้นประสาทเนาะที่แยกออกจากไขสันหลังทำหน้าที่ควบคุมอวัยวะ แล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกาย อันนี้ก็คือเส้นประสาทไขสันหลัง ซึ่งเราก็จะได้ ลงรายละเอียดอีกทีนึงนะครับในเรื่องต่อๆไป ทีนี้เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนะครับลูกอยากให้นักเรียน ทำใบกิจกรรมนะครับที่1นะครับเรื่องการรับรู้และการตอบสนองของสัตว์นะลูกนะ ใบกิจกรรมนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะ นะครับ ซึ่ง คำตอบนะครับลูกก็จะอยู่ในคลิปที่เราดูไปนะครับประมาณ10กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะทุกข้อนะครับมีในคลิปนะมีคำถามทั้งหมด8ข้อนะเพราะนั้นดูไปแล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับถ้าไม่ทันยังไงนะก็ลูกก็หยุดไว้นะครับแล้วค่อย ตอบก่อนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวไปคลิปต่อไปนะครับโครงสร้างและการทำงานของเซลล์ประสาทคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ